แค่เธอคนนี้
<laughs>
แค่เธอตลอด
เมื่อวานพี่อุ้ย ส่งอะไรมาให้บีมเพลงใช่ไหมคะบีมขอส่งเพลงนี้ให้พี่อุ้ยนะคะ ทุกคนฝากไปถึงพี่อุ้ยด้วยนะ
ลองคิดถึงดูสักครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีหนูบ้างหรือยังเปิดใจหน่อยได้ไหมถ้าพี่ก็คิดเหมือนกัน แค่เห็นตอนพี่ช่วยยิ้มหนูก็ละลายทั้งหัวใจ
ขอถามได้หรือเปล่าจะหนูไม่เคยเลยยอมเธอตั้งไม่มีเดี๋ยวโอนให้ใช้ส่ง
<laughs>
ได้ไหมเธอหนูไม่ใจร้ายเอา
ตลกทุกคน
แบบนี้จะได้ไหมตัวเล็กแบบไม่มีใครคล้ายเขาเลย
<laughs>
อย่าฝันไปเอาตามที่หนูสบายใจเลยรอยยิ้มหนูเป็นตัวทำละลายเขาเป็นสถานะหนูบ้างได้ไหมจะละลายครอบครองใจ
ลองคิดถึงดูสักครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีหนู บ้างหรือยังเปิดใจหน่อยได้ไหมถ้าพี่ก็คิดเหมือนกัน แค่เห็นตอนพี่ช่วยยิ้มหนูก็ละลายทั้งหัวใจ
หัวใจ
ไม่ต้องแท็กมานะทุกคนไม่ต้องแท็กมานะขอร้อง เพราะอะไรรู้ป่ะ IG story เนี่ยถี่เป็นไข่ปลาเลยค่ะ
ชอบเด็กอ้วนมันดูไม่ดีงั้นเป็นเด็กพี่
มากี่ชั่วโมง เดี๋ยวพี่ก็ลงเร็วค่ะ จริงๆ คือตอนนี้บินจะไปถ่ายรายการไง แล้วก็รอให้แดดมันล่มลงก่อน แล้วก็จะไปถ่ายรายการข้างนอก
ลองคิดถึงดูสักครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีหนู บ้างหรือยังเปิดใจหน่อยได้ไหมถ้าพี่ก็คิดเหมือนกัน แค่เห็นตอนพี่ช่วยยิ้มหนูก็ละลายทั้งหัวใจ